ครับเดี๋ยวคลิปนี้เราพาเข้ามาดูใกล้ๆนิดหนึ่งนะครับ ทีนี้เราคลิปแรกเราดูไปแล้วนะครับ ในส่วน รวมโดยกว้างนะครับ คลิปที่2ก็คือลูกแฟงนะครับ คลิปนี้จะมาดู ที่ผมบอกตะกี้ละคือการต่อยอดนะครับ หรือการเจริญเติบโตนะครับ อย่างที่บอกเนี่ยแหละครับ ถ้าหน้าแล้งเวลาเราเก็บไป ถ้ามันเกิดขาดมั่งอะไรมั่งหรือต้นเขาก็จะ กดไปเรื่อยๆนะครับ จะไม่ค่อยออก ยอดหรือไม่ต่อยอดหรือมาออกผลผลิตเพิ่มเติมมากเท่าไหร่เท่าที่เราเหมือนที่เห็นนะครับ ถ้าเป็นสมมุติว่าตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นหน้าแล้งนะครับ พอเราเด็ดลูกออกมาแล้ว เราตัดลูกออกมาแล้ว เขาจะแข็งตัว นะครับ หรือเขาจะยืดออกไปก็ไม่เท่าไหร่ แต่หน้าฝนในความชุ่มฉ่ำหรือความชุ่มชื้นของอากาศ หรือน้ำในดินก็ชุ่มฉ่ำตลอดอย่างที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับ เขาก็จะเลื้อยไปเรื่อยๆต่อยอดออกไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ ต่อยอดออกไปเลื้อยออกไป ก็จะมีดอกออกเพิ่มเติมนะครับอย่างที่เห็นนะครับ เลื้อยเถาวัลย์เลื้อยออกมา ต่อกิ่งก้านออกมานะครับ แล้วก็ทำให้เกิดการออกดอก เมื่อออกดอกแล้วผลผลิตก็จะออกตามมานะครับ ถ้าโดยทั่วไปนะครับ เราปลูกเวลาปลูกเราจะปลูกเป็นร่องๆนะครับ ห่างกันระยะ คือร่องละ1 อาทิตย์ นะครับ ปลูกแล้วร่องนี้ประมาณ1 อาทิตย์เราถึงจะมาปลูกร่องนู้นต่อไป แล้วเราจะเก็บผลผลิตได้ไปเรื่อยๆนะครับ แต่บางสวนบางแปลงก็คือจะปลูกโดยรวมทั้งหมด ถ้ามีคนงานเก็บเยอะนะครับ มีคนช่วยเก็บเยอะเราก็สามารถทำอย่างนั้นได้นะครับ เพราะว่าแฟงเนี่ย ก็จะออกลูก ถ้าเขาได้ออกลูกเนี่ยเขาจะออกลูกเร็วพอสมควร อันนี้ยกตัวอย่างเก็บเมื่อวาน นะครับ เมื่อวานเก็บไปในช่วงนี้นะครับ ครึ่งหนึ่งครึ่งแปลง ประมาณ3 ไร่ครึ่งนะครับ ที่เก็บไป นะครับ วันนี้เขาก็ออกมาอีกแล้วครับ ก็คือลูกเริ่มโตแล้ว นะครับ คือความโตของลูกมันจะออกมาต่อเนื่องนะครับ ก็โตมาเรื่อยๆโตมาเรื่อยๆประมาณนี้นะครับ แล้วพอเราเก็บปุ๊บนะครับ เขาก็จะออกลูกเพิ่มเติมมา อันนี้พรุ่งนี้ก็เก็บได้นะครับ รุ่นนี้พรุ่งนี้เก็บต่อได้ เราเก็บวันนี้เก็บไปทางโน้น แล้วพรุ่งนี้เก็บมาทางนี้นะครับ ก็จะสลับกันเก็บอย่างนี้ นะครับ ถ้าพรุ่งนี้ไม่เก็บมะรืนนี้ ก็จะอายุเพิ่มอีก1 วันความแก่ก็จะเกิดขึ้นนะครับ ราคาก็จะไม่ได้จะตกลงอีก เพราะฉะนั้น เราจะสลับกันเก็บนะครับ3 ร่องฝั่งโน้น วันหนึ่ง3 ร่องฝั่งนี้วันหนึ่งคือสลับกัน นะครับ เพื่อที่จะให้ลูกไม่โต มากเกินไปเพราะโตมากเกินไปก็ขายไม่ได้อีกนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาติดตามขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาดูนะครับ เราถือว่ามาแบ่งปันกันนะครับ ท่านใดที่ไม่เคยเห็นหรือท่านใดที่เคยเห็นว่าการปลูก นะครับการทำสวน แฟงตรงนี้ลำบากไหมหรือง่ายแค่ไหนนะครับ กว่าจะได้ออกมานะครับ ก็เลยถือโอกาสทำคลิปนะครับแบ่งปันท่านได้ชมนี่นะครับพรุ่งนี้ต้องเก็บแล้วนะครับถ้าไม่เก็บมะรืนนี้ต้องเก็บทิ้ง เอาไปขายไม่ได้นะครับเพราะลูกจะแก่ หรืออายุเกินไป นะครับในกำหนด ที่พ่อค้า วางสเปคมาให้นะครับเราก็จะ ต้องทิ้งอีกนะครับ ก็เสียดายนั้นต้องเก็บให้ทันนะครับถ้าออกลูกแล้วต้องเก็บให้ทันในระยะเดือนครึ่งนะครับต้องเก็บทุกวัน นะครับถ้าไม่งั้นก็จะเสียหายไปทั้งหมด นะครับฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ